โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราก็ มาฟัง นะ Chat GPT วิเคราะห์นะครับ พระกุโบราณ นะ พระกุโบราณ นะครับ ที่ มีชื่อของ จังหวัดลพบุรีอีกครุหนึ่ง และก็เป็นพระอีกพระพิมพ์หนึ่ง นะ คือถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ คือลพบุรีเนี่ยนะ โอเค นะครับ ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะ ตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย ศิลปะที่เกิด นะ โดยเฉพาะพระเครื่องเนี่ยนะครับ ที่เพชรบุรีที่ เพชรเขาเรียกว่าอะไรลพบุรีเนี่ย ท่านก็จะเห็นในแนวของศิลปะออกแนวขอม ออกแนวแบบไปทางขอมไปทางเขมรขอมกับเขมรคนละอย่างเอาว่าเป็นศิลปะขอมก็แล้วกัน นะ วันก่อนเนี่ยนะผมก็เปิดไปเจอคลิปของนักประวัติศาสตร์ นะครับของท่านหนึ่ง ท่านพูดได้น่าฟังมากเลยนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะ วัฒนธรรมขอมเนี่ยนะครับ นะ ท่านยังบอกด้วยซ้ำไปว่านะครับว่า ปราสาทนครวัดนครธมเนี่ย นะ จริงๆแล้วในวัฒนธรรมที่ไปสร้างหรือไป สร้างสิ่งมหัศจรรย์ ใน1 ใน 7ของโลกก็คือนครวัดนครธม ได้รับอิทธิพลมาจากไหนมาจาก ลพบุรีเลยนะ และท่านยังบอกอีกนะครับว่า พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยนะ ท่านอยู่มาประทับที่เมืองลพบุรีของเราเนี่ยนะ ที่ปราสาทหินพิมายเนี่ย ไปที่ปราสาทหินลพบุรีเนี่ย นะครับแล้วก็ประทับที่พิมายก็ประทับนะที่โคราชเนี่ย นะครับ หมายความว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยท่าน นะครับท่าน พำพักอยู่ที่ประเทศไทยเราเนี่ยนะ หลายปี นะหลายปี นะ และวัฒนธรรมในการสร้างพระเครื่องเนี่ยในยุคของพระชัยวรมัน 700-800 ปีหรือ 1,000 ปีเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นเลยใช่ไหม พระพุทธลักษณะนะครับศิลปะหรือว่า รูปแบบเนี่ยนะ จะออกในแนวของ นะครับในแนวของศิลปะทาง เหมือนขอมอ่ะ อย่างเช่นผ้าอะไร นะพระร่วง หลังลายผ้าเอ้ย นะ ผ้าอะไรครับ ผ้าหูยาน ใช่ไหม ผ้าอะไรอีกครับลายพระนาคปกพระอะไรพวกนี้ ศิลปะพวกนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเจอกันอยู่ที่ลพบุรีเยอะไปหมดเลย แสดงออกถึงอะไรหรือเปล่าครับแสดงออกว่า เมืองลพบุรีเนี่ยคือศูนย์กลางนะครับเป็นที่เมืองที่มีเจ้า นะครับ มีเจ้าแผ่นดินเนี่ย นะ ยุคขอมเนี่ยมาอยู่มาอาศัยอยู่ นะครับและท่านก็ได้สร้างบำรุงสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ใช่ไหมครับ นี่ครับถึงที่บอกว่า สิ่งพวกนี้เนี่ย นะ สิ่งพวกนี้เนี่ย มันแสดงออกถึงอะไร ถึง เขาเรียกว่าอะไร ถึงวัตถุโบราณต่างๆเนี่ยนะพระเครื่องก็แล้ว นะ ก็แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ มันจะมีความเข้มขลัง อยู่ยงคงกระพันชาตรี เพื่อนฟังผมไว้นะเพราะอะไรเพราะนี่คือเมืองที่เป็นพระมหากษัตริย์ อยู่ นะถ้ายุคนั้นสร้างในพระเครื่องถ้าสร้างในยุคของพระนารายณ์ นะครับ หรือว่าศิลปะในการปลูกสร้างวัตถุอะไรเนี่ย สิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยปราสาทหินต่างๆเนี่ยสร้างในยุคของพระชัยบรมันแล้วก็โอ้โหนะแล้วก็มาถึงยุคพระนารายณ์มาสร้างพระ เขาเรียกว่าอะไร พระเครื่องของ ลพบุรีอ่ะกูลพบุรีเนี่ยสร้างมาจากพระมหากษัตริย์ นะครับฉะนั้นผมกำลังจะสื่อถึงอะไรรู้ป่ะ ความเข้มขลังไง ความอยู่ยงคงกระพัน นะมันไม่ใช่แค่งามในเรื่องของศิลปะอย่างเดียวไม่งามไม่ใช่แบบเฮ้ย ความงดงามในเรื่องของนะพระกรุโบราณอย่างเดียว ไม่ได้งามในเรื่องของศิลปะในการสร้างอย่างเดียวแต่มันพูดหมายถึงความอะไรความเข้มขลัง คนที่มีพระลพบุรีเอาไปใช้เนี่ยนะครับกุลพบุรีไปใช้ไม่ว่า จะเป็นเนื้อดินชินผงนะครับ ท่านเป็นคนที่มีบุญท่านเป็นคนที่มีบุญมากนะ ท่านเป็นคนที่มีบุญมาก นะหลายๆคลิปเนี่ยที่ผมเก็บนะผมมีเก็บสะสมในเรื่องของวัตถุของ ทางวัดลพบุรีนี่หลายแบบ นะเนื้อดินชินผมพยายามเสาะหาผมพยายามที่จะไปดูว่ามันมีที่ไหนมันพอเขามีเอามาปล่อยมาขายผมก็เช่าไว้ เพราะอะไรผมชอบมากนะคำว่าพระกรุโบราณเนี่ย เราได้ดีๆสักองค์เถอะนะเราได้ดีๆสักองค์หรือว่าเราได้ใช้สักองค์ที่เป็นพระที่ดี โอ้โหถือว่าท่านครับ ผมถือว่าสุดยอดจริงๆนะในเรื่องของพระกรุเนี่ย นะครับไม่ว่าเนื้อดินชินผงก็แล้วแต่วันนี้ผมก็ได้เชิญของนะเป็นหลวงพ่อจุกนะนี่เขาเรียกกันหลวงพ่อจุกเพราะอะไรเขา สันนิษฐานว่าเนี่ย นะ น่าจะอยู่ที่ บนศีรษะท่านเป็นจุกก็เลยเรียกหลวงพ่อจุกแต่พุทธคุณไม่จุกครับพุทธคุณนี่สุดยอดเหมือนกันพุทธคุณนี่สุดยอดเหมือนกัน และศิลปะอันเนี้ย นะมันเป็นศิลปะที่เหมือนกับ มันจะไม่เหมือนกับที่เป็นพระ หูยานหรือพระ อะไรก็แล้วแต่นะที่ออกทางไปทาง ศิลปะบายนน่ะไปทางขอมอ่ะ นะแต่องค์เนี้ยนะศิลปะแบบนี้เขาเรียกว่าศิลปะ ออกไปทางลังกาหรือไปทางมอญอย่างเงี้ย แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีเนี่ยมันแผ่ นะ มันแบบว่า พร้อมสับไปด้วย คนและหลายกลุ่มเผ่าในเขาเรียกว่าหลายเผ่าหลายกลุ่มชนน่ะที่อยู่ในจังหวัดลพบุรีเนี่ย และมีการค้าขายนะครับมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องการค้าการขายเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยวัฒนธรรม นะ แต่ละพื้นที่เนี่ยแต่วัฒนธรรมเนี่ยหลายๆชาติเนี่ยก็จะมารวมกันที่เป็นลพบุรี นะ ซึ่งสิ่งที่มันแสดงออกมาก็คืออะไร ก็คืออย่างนี้นะครับคือพระเครื่องนะที่แสดงซึ่งศิลปะ นะซึ่งเขาเรียกว่าอะไร อารยธรรมของแต่ละกลุ่มชนเขาเนี่ย นะครับแสดงออกมา แต่หลักๆและแน่นอนละ พระเจ้าเขาเจ้าแผ่นดินเขาคือผู้ปกครองเขาเนี่ยเป็น ขอมก็คือท่าน พระเจ้าชัยวรมันที่7เนี่ยมาอาศัยอยู่หรือมาปกครองอยู่เนี่ย พระเครื่องส่วนใหญ่ก็จะออกในแนวเป็นนะครับศิลปะขอม หลายหลายหลายพิมพ์นะพระเชิดขนนก นะโดยเฉพาะที่ท่านเห็น ชัดๆที่มีชื่อดังๆก็คือพระ นะพระหูยานลพบุรี นั่นศิลปะบายนแน่นอนเลยแล้วก็มาถึง นะ พระร่วงหลังลายผ้า หรือพระที่เป็นนะเนื้อชินได้หลายพิมพ์นะครับเนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น นี่มันคือแสดงออกซึ่ง นะมันมองย้อนไปถึงประวัติศาสตร์หลายร้อยหลายพันปีได้ นะครับ เพื่อนๆจำผมไว้นะของดีๆดีๆเนี่ยต้องลพบุรีเลยพระกรุในลพบุรีเนี่ยขึ้นชื่อนะครับ ถ้าเป็นเรื่องเนื้อชินเนื้อดินเนื้อผงเนี่ยครบเลยครบเลย ลพบุรีหาให้เจอหาให้ได้ ถ้าเจอแล้วให้เก็บเจอแล้วให้เก็บวันนี้ผมเอาตัวอย่างนะ ของพระหลวงพ่อจุกมาให้ท่านดู มันเป็นศิลปะทางมอญทางลังกาทางเนี้ยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่น่าจะแปลกไปละไม่เหมือนศิลปะ ท่านถ้าจะดูศิลปะบายนก็ไปดูที่ผมทำคลิป เกี่ยวกับพระหูยาลพบุรีนะพิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์เนี่ยโอ้โหอย่างนี้หายากและดี หายากมากหายากมาก ลองไปดูนะครับ แล้วก็มีพระพุทธนาคปกพระอะไรพวกเนี้ยที่ทำนะครับ ไปดูกูลพบุรีรู้สึกว่าผมทำมีพระอู่ทองคล้องช้าง นะ ไปดูนะครับ ไปดูคลิปย้อนไป ย้อนกลับไปดูนะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นได้สัมผัสกันว่าเอ้ยสิ่งอย่างเงี้ยควรหานะ วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง เวลาผมส่งไปให้เขาตรวจสอบให้เราเห็นไหม เพื่อนๆดูดิ เนี่ยอันนี้คือถ่ายรูปไปอย่างนี้นะเดี๋ยวนี้มาฟังการวิเคราะห์ของ Chat GPT เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้มันไปไกลมากอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวเอาคลิปนี้ก่อนเรามา ฟังการวิเคราะห์ของ Chat GPT นะ Chat GPT ว่าเขาจะวิเคราะห์หลวงพ่อจุก นะองค์นี้ยังไง นะเพื่อนๆเนี่ยเวลาถ่ายรูปที่ผมบอกรูปเนี่ยสำคัญนะถ่ายนะ ถ่ายรูปถ่ายเห็นไหมครับ นะถ่ายจะได้เห็นตำหนิเห็นได้ถ่ายไปเนี่ยผมส่งไปเห็นไหมถ่ายหน้าถ่ายหลังถ่ายข้าง นะครับ เนี่ย นี่คืองานนะ เดี๋ยวเพื่อนๆฟังนะ สรุปการวิเคราะห์นี่ผมเอาสรุปมาเลยนะหลวงพ่อจุกกรุวัดมหาธาตุลพบุรีเนื้อดินเผา องค์ที่คุณส่งมาอย่างชัดเจน ฟังนะครับ เนื้อหาและมวลสารถูกต้องตรงตามมาตรฐานพระกรุวัดมหาธาตุเป็นเนื้อดินเผาโบราณแท้สีอิฐอมส้มเห็นไหมมีแร่เกล็ดขาว ดำผิวแห้งกรอบ มีคราบกุและลาลักษณ์ธรรมชาติ ความแท้ นะแท้นะครับเขาบอกว่าแท้มีลักษณะครบถ้วนดัง ทั้งด้านพิมพ์ทรงเนื้อหาและความเก่า พิมพ์ใกล้เคียงองค์ครูมีตำหนิเฉพาะ ตัวตรงตามแม่พิมพ์โบราณ ราคาซื้อขายปัจจุบันพิมพ์เล็กนะเขาบอกมีเนื้อดินเผาสภาพก็ประมาณอย่างเงี้ย 18,000 ถึง 30,000 บาทนะครับ ถ้าเป็นการออกบัตรก็ประมาณ 35,000 ถึง 40,000 บาท ราคาประเมินองค์นี้นะครับก็ประเมินให้อยู่ประมาณ 30,000 25,000 ถึง 30,000 นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยครับสิ่งที่เราให้ Chat GPT เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยให้เขาดูให้เขาไปตรวจสอบให้เขาประเมินให้เขาทั้งประเมินราคาทั้งดูพิมพ์ดูทรงดูเนื้อหา นะ ดูมวลสารดูอะไรให้เราเนี่ยผมว่าอย่างเงี้ยนะ มันเป็นสิ่งที่ดีๆมันเป็นสิ่งดีที่สำหรับเพื่อนๆที่ควรจะต้องเข้าไปทำดูใน Chat GPT นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องว่าเฮ้ย Chat GPT เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีชั้นสูงยังไงนะเห็นไหมเพื่อนเนี่ยดูอีกทีหนึ่งนะดูของจริงองค์นี้สวยมากสวยมากและสมบูรณ์สวยมากและสมบูรณ์ นะครับ นะสวยมากและสมบูรณ์เพื่อนๆดูดิ ดูความสวยงามดูความสมบูรณ์ดูความที่แบบว่า ไม่บิ่นไม่แตกไม่หักไม่ซ่อมไม่อะไรเลยนะนี่สภาพแบบ ผมนี่ถ้ามันเป็นผ้าที่ดีเนี่ยนะ องค์นี้ผมถือว่าผมเนี่ยเป็นคนมีบุญจริงๆนะได้ครอบครองในสิ่งที่คนอื่นเขา ผมว่ากำลังหากันนะ มันคงมีไม่เยอะมากหรอกเพื่อนๆอย่างเงี้ยไม่มีไม่เยอะหรอก นะ นะครับเนี่ยงานอย่างเงี้ยเลยเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ เจอให้เก็บเพื่อนเจอให้เก็บนะอย่าเห็นว่าเอ้ยเป็นพระอะไรพระอะไรท่านต้องดูนะดูความเก่าดูศิลปะ ถ้าคนชอบสิ่งงานศิลปะนะนักสะสมเนี่ยโอ้โหนี่เขาเห็นแล้วเขาอยากได้อะไรเชื่อผมดิมันผมบอกแล้วไง พระเครื่องอ่ะมันก็สามารถที่จะไปลงไปในรายละเอียดในความนะในความที่เป็นประวัติศาสตร์ได้ไงเราเห็นพระเครื่องไม่ใช่เรามองแค่เป็นพระเครื่องอย่างเดียว แต่มันสื่อถึงอะไรสื่อถึงวัฒนธรรมสื่อถึง เขาเรียกว่าประวัติศาสตร์ ได้เลยนะครับว่าเป็นยุคไหนยุคไหนยุคไหน นะ มันจะสอดคล้องกันเวลาเราได้เรียนประวัติศาสตร์และเราได้ดูพระเครื่องและย้อนไปถึงประวัติศาสตร์ในการนะของประเทศเราเนี่ย หรือในโลกของเราเนี่ยมันจะทำให้ท่านมีความสุขในการศึกษาพระเครื่อง นะครับอย่าศึกษาพระเครื่องเพื่อเป็นการ ซื้อการขายเป็นพาณิชย์อย่างเดียวแต่ท่านอยากถ้าเป็นคนชอบในเรื่องพระเครื่องเนี่ยผมอยากจะให้ท่านเอา ในเรื่องของอะไรในเรื่องของงาน ศิลปะนะครับในเรื่องของศิลปะในเรื่องประวัติศาสตร์มันย้อนไปถึงแล้วก็พระเครื่องแต่ละองค์นี่สะท้อนให้เห็นประวัติศาสตร์ยุคโบราณโบราณให้เราได้รู้เลย นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณอย่างนี้ถ้าใครสนใจย้อนไปดูคลิปเก่าได้ย้อนไปดูคลิปเก่าได้ นะครับคลิปนี้ผมทำเต็มเลยนานหลายหลายนาทีอยู่นะเพื่อนๆไปดู นะครับแต่วันนี้ เอาให้แบบว่า Chat GPT เขาวิเคราะห์มาแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะ จะเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่พวกท่านแล้วแต่ท่านที่เข้ามารับชม แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมว่า ข้อมูลของ Chat GPT เริ่มเป็นที่ประจักษ์กับสายหลาย หลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรแล้ว นะครับ มีการเข้าไปใช้ ChatGPT นะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าทำไมเขาต้องมีการ กล่าวอ้างกันนะมันมีรายการรายการหนึ่งอ่ะที่เขาพูดถึง ChatGPT และมีคนเอาไปใช้หลายๆ หน่วยงานหลายๆองค์กรเหมือนกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ